สวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเขียนรูปที่ 3 ในหน่วยที่ 1 นะครับเริ่มต้นก็ตั้ง unit หน่วยที่ใช้ในการเขียนแบบ limit ขอบเขตของแบบแล้วก็ทำการซูมออกเพื่อจะเขียนแบบหลังจากนั้นเรียกคำสั่งลายมานะครับใส่ค่าเริ่มต้นค่าเริ่มต้นในรูปที่ 1 รูปที่ 2 ใส่เท่าไหร่เราก็ใส่ตามนั้น นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ตาม ใบงานที่ 1 รูปที่ 1 แล้วก็รูปที่ 2นะครับเมื่อได้แล้วก็เริ่มเขียนต่อไปผมจะเขียนรูปด้านนอกก่อนส่วนตัว H นั้นจะเขียนทีหลังนะครับ เริ่มต้นรูปนี้มีความยาวเท่ากับ2หน่วยก็อ้างอิง 2.25 หน่วยนะครับเกิดที่ด้านหน้าก็มุม0องศานะครับ0องศาต่อไปเขียนโดยใช้ระบบพิกัดเส้นนี้จะมีความยาวนะครับมีความยาวประมาณ1หน่วยเกิดที่ quadrant ที่1ก็บวกนะครับอย่าลืมอ้างอิงบวก1คือค่า x กับบวก1คือ y นะครับเกิดเส้นนี้ขึ้นมาเส้นที่3เขียนต่อไปเส้นนี้มีความยาว1หน่วยแต่ว่าเกิดด้านบนตั้งฉากกับมุม90องศา ต่อไปเส้นที่4นะครับเป็นเส้นลักษณะแบบนี้เกิดใน quadrant ที่2นะครับเส้นนี้ก็มีความยาว1หน่วยก็อ้างอิงนะครับลบ1ค่า x กับ1คือ y นะครับ เส้นต่อไปเส้นนี้มีความยาว 2.25 เกิดที่บริเวณด้านหลังก็มุม180องศานะครับ180องศาพอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์คำสั่งโค้ดเพื่อออกจากคำสั่งลายและปิดเส้นนะครับปิดเส้นอันนี้คือรูปที่1นะครับต่อไปรูปที่2รูปที่2เนี่ย เราก็จะต้องเรียกคำสั่งลายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพิมพ์ลายหรือพิมพ์ L Enter หลังจากนั้นให้เรามองดูจากแบบกำหนดมาว่า ในรูปที่2นะครับรูปตัว H เนี่ยจะมีความลึกแล้วก็ความสูงเข้าไป 0.75 เพราะนั้น ในรูปที่1เราเริ่มที่เท่าไหร่ครับสมมุติว่าเริ่มที่1รูปที่1เนี่ยเราเริ่มที่ 5, 5 ก็คือค่า x กับค่า y เพราะนั้นในรูปที่2จุดเริ่มต้น x กับ y เราจะต้องบวกเข้าไปอีก 0.75 ทั้ง x และ y นะครับ ก็ลองเขียนดู นะครับ ปุ๊บได้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเขียนฐานตัว h นะครับรูปนี้ตัว h เนี่ยที่ฐานหรือบริเวณด้านข้างนะครับจะมีความยาวประมาณ 0.5 หน่วยก็อ้างอิง 0.5 นะครับเกิดที่บริเวณ ตรงไหนครับด้านหน้าก็ มุม0องศานะครับได้เส้นนี้มาต่อไปเขียนต่อไปอีกก็มีความยาว 0.5 นะครับเกิดด้านบนก็มุม 90 นะครับเขียนต่อไป รูปนี้มีความยาว 0.5 เกิดที่บริเวณด้านหน้ามุม0องศา นะครับ 0.5 มีความยาวเกิดที่ด้านล่างก็ 170 ฐานตัว H นะครับมีความ ยาว 0.5 เกิดด้านหน้าก็มุม 0 องศา นะครับต่อไปความยาวของตัว H นะครับความยาวของตัว H ตรงนี้เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ 1.5 นะครับก็อ้างอิง 1.50 มุม 90 นะครับมุม 90 ต่อไป มีความยาวเท่ากับ 0.5 นะครับ 0.5 มุม 180 นะครับ 180เขียนต่อไปมีความลึกเท่ากับ 0.5 เกิดที่บริเวณด้านล่างก็มุม 270 องศา เขียนต่อไปอีกครับเกือบได้ตัว H แล้ว ก็อ้างอิง ความยาวของเส้น 0.5 เกิดที่บริเวณด้านหลังก็มุม 180 องศานะครับ 180 องศา ความสูงของตัว H มีความสูงเท่ากับ 0.5 แต่ว่าเกิดด้านบนก็มุม 90 องศา เส้นสุดท้ายนะครับ มีความยาวเท่ากับ 0.5 แล้วก็เกิดด้านหลังมุม 180 เหมือนกันครับเราเวลาเราเขียนแบบมาแล้วเนี่ยเส้นสุดท้ายนะครับที่เราเขียนจะให้มาปิดเส้นแรกนะครับจะให้มาปิดเส้นแรกแล้วก็ออกจากคำสั่งลายเราจะต้องใช้คำสั่ง C หรือโค้ดนะครับพิมพ์ C หรือโค้ดกด Enter เส้นสุดท้ายก็จะ วิ่งจาก นะครับเส้นสุดท้ายเนี่ยมาปิดอย่างเส้นแรกอันนี้ก็จะเป็นการจบวิธีการเขียน รูปที่3ในใบงานที่1นะครับใบงานที่1ในเรื่องของระบบพิกัดก็ลองเอาไปศึกษาฝึกเขียนกันดูนะครับ